ท้ามันแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เลยพี่เดียว เพื่อศักดิ์ศรีของชาวลำลูกกา
หยี กินตะกะตะกามรับไม่ได้
คุณนายจุ๋มไฮโซเจ้าของตลาดลำลูกกา ขึ้นชื่อเรื่องขี้งก ขี้เหนียว แล้วก็โลภ
สองชามนี้ถ้ากินไม่หมดค่าปรับเกือบพันเลยนะ
ทำยังไงดีล่ะคะ
น้องดาววีคิดสมาย
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์น่องไก่เติมได้ไม่อั้นเลยลูก
อืมหอมมาก
ลุงใส่ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
ไม่อั้นด้วยเหรอลุง
ใช่ เต็มที่เลยลูก
หุย บีมลุย
เฮ้ย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ลุงบอกเต็มที่เลยบีม
แต่ถ้ากินไม่หมด ขีดละสองร้อยนะ
โหลุงอย่างแพงอ่ะเดี๋ยวว่าง
ลุงขายถ้วยละห้าสิบบาท กำไรก็ไม่ได้เยอะ ถ้าหนูกินทิ้งกินขว้าง ลุงก็เจ๊งนะสิ
ลุง ลุงขายบุฟเฟ่ถ้วยละห้าสิบบาท ลุงจะได้กำไรเหรอ
กำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่เวลาเห็นลูกค้ากินอิ่มและมีความสุข ลุงก็มีความสุข แบบที่เขาเรียกว่าความสุขทางใจนะลูก
จ้าลุง เดี๋ยวเอาน้องให้ด้วย
อ้าว มาลูกมาก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์น่องไก่ไม่อั้นเลยลูก
ค่ะลุง ไปที่รัก กินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน
ไป
เสียงออมนี่
พี่เดี่ยว นั่นแฟนเก่าพี่เดี่ยวนี่
ออม พาแฟนใหม่มาเยอะใช่เหรอ
เปล่าสักหน่อย ฉันกับแฟนก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนกัน อย่ามาหาเรื่องเลยเดี่ยว
แต่ฉันอยากมีเรื่อง
เอ้ยหนู อย่ามีเรื่องกันเลยลูก นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ไม่ใช่เวทีมวย
ก็ได้ลุง เห็นแก่ลุงนะ ไม่งั้นแกยับแน่
พี่เดียว
What darling
อย่าไปยอมมัน ท้ามันแข่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เลยพี่เดียว
อะอะไรนะบีม
เพื่อศักดิ์ศรีของชาวลำลูกกา พี่เดียวต้องชนะมันให้ได้นะ
เออเออเออ ก็ได้
ขอโทษนะครับ เราต่างคนต่างทานดีกว่า เอาแค่พออิ่ม ไม่ต้องมาแข่งขันกันหรอก
กลัวเหรอ อ๋อ ดูแฟนใหม่เธอดิ ป๊อตป๊อต ถ้ากระจอกขนาดนี้นะ ไปนุ่งผ้าถุงดีกว่า
อุ๊ย หัวเหม่งถ้ามันใส่กระโปรง มันจะเหมือนตัวอะไรนะพี่เดียว
น่าจะเหมือนแมงกุจิ
โห เยอะแบบนี้ชนะแน่เลยพี่เดียว
ก็ไม่รู้สินะ ติดตามชมตอนต่อไป
ไหวเปล่าที่รัก
ชิวๆ
พี่เดียว
ไม่ไหวแล้วบีม
หยี กินตะกะตะกามรับไม่ได้
เฮ้ย นี่นี่มัน
ไปกันเถอะทอง
ค่ะคุณนาย
ถ้วยละเท่าไหร่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่
ถ้วยละห้าสิบบาทครับ เอากี่ถ้วยครับ
เธอเอาไหมทอง
เอาค่ะ
งั้นเอามาสองถ้วย
ได้ครับ
นี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากิน
ลุง ถ้าหนูกินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้ลูก ถ้าทานไม่หมด ลุงปรับขีดละสองร้อย
โห จะปรับเอารวยเลยหรือไง
ถ้าไม่อยากโดนปรับก็ตักแค่พออิ่มก็พอครับ
อย่าทองตักไปเยอะๆนะตักเผื่อฉันด้วย
ค่ะ
กระเพาะฉันใหญ่พื้นที่รับอาหารฉันเยอะ
ค่ะ
นี่นี่นี่อุ้ย
นี่ค่ะ
เอาไปด้วยนี่นี่
ค่ะคุณนาย
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยตีนไก่ด้วยตีนไก่ฉันชอบแท้
ได้ค่ะ
ตักเลยตักเลยเอาให้หมดเอาให้หมด นี่ เอาน้องด้วยยกมาเลยยกมาเลย
ได้ค่ะคุณนาย
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
แน่ใจเหรอนะว่าคนกิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ค่ะคุณนาย
อืม อืม
ตักไปเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอครับ
หมดอยู่แล้วละอย่างก็เพราะฉันใหญ่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เอาอีกเอาอีก
เขาเป็นใครเหรอที่รัก
คุณนายจุ ไฮโซเจ้าของตลาดลำลูกกา ขึ้นชื่อเรื่องขี้งก ขี้เหนียว แล้วก็โลภ
เท่ากันเลย เอาชน
โอ้ย บีมปรมาจารย์
กินแบบนี้สงสารลุงเขาเลยเนาะ
อืมใช่ ลุงคิดตังค์ด้วยครับ
อ๋อได้ลูก สองชามร้อยหนึ่งลูก
สแกนนะลุง
ได้ได้
ที่รัก ไปเติมไหม
มันหมดแล้ว จะเอาที่ไหนเติมล่ะ
แป๊บนะลุงมือถือมันไม่มีสัญญาณ
ได้ลูกไม่เป็นไร
ทอง เอาน้องไก่ฉันไปฉันตักมาเผื่อเธอ
เรื่องอะไรอะคุณนายของหนูหนูยังกินไม่หมดเลย คุณนายเอาไหมเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
ไม่เอา
เข้าไหมลุง
เข้าแล้วขอบใจมาก
ลุง คิดตังค์ด้วยค่ะ
สองชามหนึ่งร้อยบาท ทานหมดแบบนี้แหละดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ
ทองสองชามนี้ถ้ากินไม่หมดค่าปรับเกือบพันเลยนะ
โหคุณนายเรากินกันไม่หมดอยู่แล้วทำยังไงดีล่ะคะ
สแกนนะลุง
ได้ได้
ทองเอากระเป๋าเธอมา
ทำไมอะคะคุณนาย
ฉันจะเทก๋วยเตี๋ยวใส่
ไม่เอาค่ะกระเป๋าหนูแพง
บอกให้เอามา
ไม่เอาค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย เอาของฉันก็ได้
คุณนาย
ทองเอาพัดบัง
ได้ค่ะได้ค่ะ
บังดีๆอะ เอาของเธอด้วย บังไว้บังไว้บังไว้ โอเค
ไปที่รัก
ไป
ไปลูกทอง
ลุงนี่นะร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ เอ๊ะทานหมดกระดูกก็ไม่เหลือเลยเหรอครับ
อ๋อลุงพอดีคุณนายหนูชอบทานกระดูก ไปแล้วค่ะคุณนาย
พี่เดี่ยวไป
ไป
รู้แล้วรู้แล้วกำลังรีบ
ไอ้ไรนี่ เป่าห่อก๋วยเตี๋ยว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ โลภไม่เผื่อแผ่คนอื่นพอทานไม่หมด กลัวโดนปรับ ถึงกับเหลี่ยมจัด
ฉันขอโทษ
ลุง แจ้งตำรวจเลยค่ะ
ตำรวจเหรอ ฉันไม่เกี่ยวนะ
จะไปไหนหยุดนะ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะฉันขอร้องฉันขอร้องแหละ
ทีนี้เรามาทำเป็นกลัว ลุงแจ้งตำรวจเลยดีกว่า
ลุงไม่แจ้งตำรวจหรอก ลุงมีวิธีแก้เผ็ดที่ดีกว่านี้
ของมันตกแล้วอ่ะ ให้ทานจริงๆเหรอ
ถ้าไม่ทานผมก็คงต้องแจ้งตำรวจนะครับ หรือจะให้แจ้งตำรวจ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
กินแล้ว เร็วกินกัน
สู้ๆปั๊บ ปั๊บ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 ปั๊บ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 
หนูเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรค่ะ
พี่เสิร์ชทำไมต้องไปจับมือถือแขนมันด้วยชอบมันเหรอ
หนู ฉันขอเลขบัญชีหน่อยสิ ฉันจะให้ทิป
นี่ค่ะ พี่เสิร์ชโอนทิปไปเท่าไหร่ ฮะหนึ่งล้านบาทหน่อยอยากได้แฟนฉันจนตัวสั่นแล้วสิ หัวหน้าคะ
มีอะไร
วันนี้ปิดจ็อบได้เราไปฉลองที่ร้านอาหารกันไหมคะ
หูยกู๊ดไอเดียเลยจ้ะวาริน
แต่หัวหน้าคะแล้วบอสจะพาเราไปเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> พี่เสิร์ชมันเหมือนลูกไก่ในกำมือฉัน
สั่งอาหารมาทานที่นี่ก็ได้นี่ออย ไม่เห็นจำเป็นต้องไปทานที่ร้านเลยนี่
พี่เสิร์ชมันหลายครั้งแล้วนะพี่จะงกไปถึงไหนเนี่ยวันเกิดออยก็ครั้งหนึ่งแล้วออยขอจัดงานพี่เสิร์ชก็ไม่ให้มันคืออะไร
ออยพี่ไม่ได้ห้ามนะแต่พี่บอกให้ออยใช้เงินส่วนตัวไม่ให้ใช้เงินบริษัท
พี่เสิร์ชแล้วแบบนี้เราจะไปถึงวันที่เราแต่งงานกันได้ยังไง
พี่ก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยออย
พี่เสิร์ช พูดแบบนี้เราเลิกกันเลยดีกว่าไหม ว่า
ค่ะหัวหน้า
ช่วยฉันเก็บของหน่อย
เออออย
อะไร
คุณจะไปทานร้านไหน
เดี๋ยวออยมาบอกนะคะพี่เสิร์ชไปแต่งหน้าแป๊บ
ขอบคุณค่ะบอส
อ่ะโอนให้แล้ว
สองพัน
ใช่
ติปเดือนนี้สองหมื่นเธอแบ่งให้ฉันสองพัน มันคนละครึ่งยังไงอะโยก
ก็ฉันหักในฐานะที่ฉันเป็นหลานเจ้าของร้านหมื่นหกเหลืออีกสี่พันก็แบ่งกันคนละสองพันไม่ถูกเหรอบีม
เป็นหลานเจ้าของร้านแล้วจะเอาเปรียบกันแบบนี้ได้เหรอโยก
เออคุณ เหมือนผมจะลืมล็อกรถเดี๋ยวผมมานะ
โอเค รีบมานะคุณ
อืม
ป่ะว่าฉันหิวแล้ว
ค่ะหัวหน้า
เธอกล้าว่าฉันเหรอบีม
กินอะไรดีนึกออกหรือยัง
ยังเลยค่ะหัวหน้า
ว่าเธอไปนั่งนู่น
ค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
บีมไปรับออเดอร์ลูกค้าสิ อย่ามาทำหน้าใส่ฉันแบบนั้นนะ โอ๊ย นี่บีมระวังหน่อยสิซุ่มซ่ามจังเลยเดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนเธอ
หนู เป็นอะไรหรือเปล่า หนู เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรค่ะ
พี่เสิร์ช
อะไรออย
ทำไมต้องไปจับมือถือแขนมันด้วย ชอบมันเหรอ
ไม่มีอะไรนี่ออย
บีม ลูกค้าเข้ามากับครอบครัวนะ ทำอะไรน่าเกลียด
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ย บีมจริงๆด้วยอะ ว้า นี่เธอเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอเนี่ย ตายตาย แล้วเพื่อนในห้องรู้หรือเปล่าเนี่ย ว่าเธอตกอับขนาดนี้ ฉันเห็นเธอแล้วสงสาร โอ๊ยไมเกรนจะขึ้น อย่างว่าแหละ พ่อแม่ไม่ดูแลเนาะ
แม่ฉันเสียแล้ว
อุ๊ยหรอ
ส่วนพ่อ
พ่อ พ่อทำไมหรอ
ว่า
ค่ะบอส
เป็นอะไรมากหรือเปล่า ชอบบูลลี่คนอื่น ไปนั่ง
ค่ะบอส
พี่เสิร์ชชอบมันเหรอ ถึงได้ออกรักแทนมัน
เปล่านี่
เธอก็ด้วย ออกไปห่างๆพี่เสิร์ชของฉันนะ ไม่งั้นโดน
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ผู้ชายนิสัยแบบนี้ หนูไม่มีวัน เอามาเป็นแฟนหรอกค่ะ พี่เสิร์ชครัวกิ้งจ้ะ
อุ๊ย หวานจังเลยค่ะหัวหน้า
นิดนึง เอาอะไรอีกไหมคะพี่เสิร์ช
ไม่เอาละพี่อิ่มแล้ว
นี่ ตอนคิดเงิน เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ ดูแล้วลูกค้าโต๊ะนี้น่าจะให้ติปเยอะ
เอ้า ปกติก็ติปรวมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ ฉันจำไม่ค่อยได้อะ
ว่า
คะหัวหน้า
แกล้งมัน
ค่ะ อุ๊ย บีม มาเก็บให้หน่อยสิ
ไปสิ ไม่ได้ยินที่ลูกค้าเรียกหรือไง
บอสของฉันเขามีแฟนแล้วจำเอาไว้ด้วย
โอ๊ย ว่า ว่าเธอเล่นอะไรเนี่ย
อุ้ยขอโทษนะบีมมันเป็นอุบัติเหตุ
ระวังหน่อยสิวา
ค่ะบอส
คิดตังค์ด้วยหนู
ได้ค่ะคุณลูกค้า ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบค่ะคุณลูกค้า
ฉันโอนนะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
หนู ฉันขอเลขบัญชีหน่อยสิ ฉันจะให้ทิป
หนูไม่สะดวกค่ะ
บ้าหรือเปล่า
พี่เสิร์ชทำไมต้องให้ทิป
อยู่เฉยๆนะออยไม่ใช่เรื่องของคุณ
ไม่เป็นไรค่ะเอาของหนูก็ได้ค่ะ
ไม่ ฉันอยากได้เลขบัญชีของหนูคนนี้
อย่าเรื่องมากนะบีมมันเป็นทิปรวมถ้าเธอไม่ได้ฉันก็ไม่ได้ด้วย
ก็ได้ นี่ค่ะ
ลูกค้าโอนมาเท่าไหร่ไหนดูสิ
พี่เสิร์ชโอนทิปไปเท่าไหร่
ไอ้ยา อะไรกันนี่ หนึ่งล้านบาท
ฮะหนึ่งล้านบาท
จริงด้วยค่ะหัวหน้า
อะไรกันเนี่ยพี่เสิร์ชทำไมโอนให้มันเยอะขนาดนั้น หน่อย เธอคงจะเล่นหูเล่นตากับพี่เสิร์ชอยากได้แฟนฉันจนตัวสั่นละสิ เปล่านะคะ ฉันอยากรู้จังเลย ว่าเธอกับแม่เธอนิสัยมันเหมือนกันหรือเปล่า อย่า คุณไม่รู้จักแม่ฉัน อย่ามาก้าวร้าวกับแม่ฉัน จะทำไม
หยุดนะออย แก้วเขาเป็นคนดี นิสัยของคุณเทียบเขาไม่ติดเลย สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดคือ ผมต้องจากกับเขาทั้งที่ผมยังรักเขาอยู่
พ่อ
นี่อย่าบอกนะว่ามันเป็น
ลูกสาวผมเอง กลับได้แล้ว
ไม่ ออยไม่กลับออยอยากมีเรื่อง
ถ้าไม่กลับ คุณจะได้กลับไปขายไก่ย่างเหมือนเดิม
พี่เสิร์ช
ว้ายหัวหน้า เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าขายไก่ย่างเหรอคะ
จะทำไม มันเป็นอาชีพสุจริต ชอบบูลลี่อาชีพนะ ดิเดี๋ยวโดน
เปล่าค่ะ
กลับ
ค่ะหัวหน้า
พ่อ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ทิปหนู
หนูหายโกรธพ่อแล้วเหรอลูก
ยังค่ะ แต่หนูดีใจนะ ที่พ่อปกป้องแม่
พ่อรู้นะ ถ้าพ่อชวนหนูไปทำงานด้วย หนูก็คงไม่ไป เอาเงินหนึ่งล้านบาทไปเริ่มต้นใหม่ ในจุดที่เรามีคุณค่านะลูก พ่อไปก่อนนะ
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
บีม เธออย่าไปไหนนะ ฉันขาดเธอไม่ได้
หรอ แต่สำหรับฉัน เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่ควรเข้าใกล้ ไปก่อนนะโยก
บีม บีมโอ้ยใส่ทำพันนีลงมาก่อน ฉันขาดเธอไม่ได้